ผู้หญิงก็อยู่อะผมพูดแต่กีหีตูดตูด
คนอะไร
แม่งนั่งเรียนออนไลน์พวกกูอยู่สามคนมีวุ่นมีจำมีกูเนี่ย
นี่เราเดินเข้าไปเยี่ยวเว้ยแล้วว่ามีเสียงคนเดินเปิดประตูแปะเปิดมาเปิดกล้องไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยอาจารย์ก็อยู่ไอ้เหี้ย
และจานนั่งหัวเราะ
อาจารย์นั่งหัวเราะไอ้เหี้ย
กูเอาเลย ดูดูมันจะแข็งหมด
มึงกูสองคนไม่ต้องใส่เยอะขนาดนั้นก็ได้
คือมึงกลับแบบมึงไม่เติมแล้วน้ำแข็ง
ตัวไฟฟูจิ
เส้นกันแหละจริงๆกูจะกินวุ้นเส้นแหละ
ความรักก็เหมือนเส้นแหละครับอยู่นานๆก็อืด
ทำไม
นี่คือเงา นี่แหละเงา นี่คือความจริง
เวลาเวลาความรักอื่นเป็นไงวะ
มันก็จะบวก
มันจะบวก เยอะนิ่มๆหน่อย
ว่าเริ่มไม่ใช่แล้วเส้นอืดไอ้เหี้ยหมูยังไม่ลดเลย ไอ้เหี้ยเอ้ย
ผมกินหมูชิ้นนี้ผมก็ทำให้รู้ได้ว่า
ไม่มึงต้องเว้นดิมึงรีบอ่ะ
มึงดิคือเขาก็นั่งรอคิวที่นี่สาม
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมีชิ้นหนึ่งที่กูวางไว้ตรงเนี้ยกำลังย่างข้างหลังเลยแม่งใครหยิบไปแดกวะ
ไม่รู้กูคีบยับหมดแล้ว
ไม่รู้ว่าชิ้นนี้ป่ะ
ไม่ได้
คีบใส่ข้างกูนั่นแหละ
เจ็บปวดทรมานลึกลงข้างใน
ไอ้ไอ้กินไอ้กินอะไม่เท่าไหร่มันสุกหรือยัง
ในหมูกระทะมี impostor คนหนึ่งอะหมูจะหายทีละชิ้น
เอาละตามหาได้เวลาตามหา impostor
เดี๋ยววางแถบ
แล้วกูหมักหมูกูถอนหมอยกูลงไป
คนเหี้ยเลยนะ
บอกแล้วกูหมอยลง ว่ากูต้องไปกินยายาถ่ายพยาธิแล้วกูเริ่มคันตูด
มดมด
ไอ้หมอนยังไม่สุก ไอ้ยังแดงเลย
มอน
มึงจะวางแถบเพื่อนเหรอ
ผมก็เป็นโชคร้ายที่สุดควันจะมาหากูตลอด
เหมือนคนนั้นที่มาหามึงตลอดแต่ว่าสุดท้ายเขาก็
น้ำฟ้า
มึงหยิบนมเขาบ่นมาเลย
แต่ว่านวมเมื่อไหร่มึงจะต่อยไอ้แชมป์
เฮ้ยมึงมึงเอาในจานมึงอะแดกเข้าปากแล้วหยุดเสิร์ฟให้กู
ดูในจานมันดีไม่แดกเลย
มึงไม่แดกของมึงวะ
เนาะ
โอ้ย
มึงทิ้งเลยนะ
ดูคนจังไรตายหมู
ป่วย
ไม่ได้กูกินดิบๆเหรอนี่แดงแปะเลยเนี่ย
กูจะได้มึง
เมื่อไหร่แว่นกูจะมาส่งมึง
มึงจะเปิดตัวกับกูเหรอ
ดูมันซาชิมิเดี๋ยวโซ่ โอมากาเซ่อาหารญี่ปุ่นนะ
ขวดน้ำจิ้มอยู่ไหนวะ
ไม่เอาก่อน เบสบอกแล้วมันไม่พอไอ้ ไอ้ง่า
ก็บอกว่ามันมันบอกว่ามันพอเมื่อไหร่เนี่ย แสง
คนไหนก็คนด่าพ่อไอ้เหี้ย
นักเลงหม่อนมึงแค่แบบพี่สาวนั่งอยู่เฉยๆแหละที่โรงเรียนนะไอ้ตบพวกกูเอาตบพวกกู
หัวหน้าแก๊ง มองเล่นสายตังค์กู
เฮ้ย
มึงก็เอาเดินมาแล้วได้สิบบาทดิ บอกซื้อน้ำปั่นไม่
เออไอ้เหี้ยไปยืนอยู่อาคารห้าไปยืนอยู่อาคารห้า
อันนี้เรื่องจริงเลย ไอ้ไอ้ไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าวแกงอะไรอยู่ข้างๆเนี่ยไอ้ยังทำไม่ต่อแถวร้านข้าวแกงนี่มันเดินมาฉันกินก๋วยเตี๋ยวอะ
ดึงกลัวแบบไม่กินไอ้เหี้ยต่อยแล้วพอกินปุ๊บแม่งย่างลูกชิ้นเพื่อน
ไอ้เหี้ยหัวโจกนี่หว่า
หัวโจหัวโจ
พี่สาวนั่งอยู่เฉยๆถ้าเกิดพี่สาวมึงไม่นั่งอยู่พวกกูโดนตบแล้ว ไหนแม็กแบบตัวใหญ่เล่นกล้าม ยังกลัวเลยยังแบบเดินมาเฮ้ยพี่หมอนดี แบบมือสั่นอย่างเงี้ยใครแม่งพาอำวะที่โรงเรียนนะเนี่ยตบพวกกูเอาตบพวกกู
อย่างมึงเห็นไม่เห็นกระสอบทรายป่ะมึงเริ่มไปยืนแทนกระสอบทราย
มันจับมึงห้อยเลย
ไม่เบานะ
เป็น
มึงเห็นเวลาตอนที่เดินเข้ามาเนี่ยเออมึงเห็นคนที่สักร้อยสักแบบตัว
ไอ้ไม่ใช่ขับมึงขับ
โอ้ความเหงา มันช่างนานมันช่างยาวนานและทุกข์ทน
จะเล่าเรื่อง
คือมันเดินมาใช่ไหมคนที่สักร้อยสักที่เราเห็นเห็นไหม บอกว่าเฮ้ยไปไหนอ่ะไปหาลูกพี่หมอนครับอ๋อลูกพี่ผมเองไปเลยไปเลยอะไร
คนนี้หมอนยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลย
เออ
จาน
Hey mamacita จะพาเธอไปดูมาริวานา บอกให้เธอมาตรงนี้นะ จะจัดให้ลายที่ถ้าเธอว่า
เหมือนเชื่อเลย
ไม่มีไหลออกมา